สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Totally Reliable Delivery Service นะครับผมชื่อเกมค่อนข้างยาวนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นเกมจากเวอร์ชัน พี ซี ลงมือถืออีกแล้วนะครับ ตัวเกมเขาให้เราดาวน์โหลดฟรีนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดหลายๆอย่างในเวอร์ชันฟรีนั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต้องมีคนถามพี่มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ก็คืออ่าด้านซ้ายบนตรงนี้มันจะเป็นเวอร์ชันที่ซื้อนะครับ ผมเปย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สนับสนุนค่ายเกมเขานะคือข้อจำกัดของเวอร์ชันฟรีมันค่อนข้างเยอะนะนี่ครับก็จ่ายตรงนี้เราก็สามารถเล่นตัวเกมแบบเต็มๆได้แล้วนะครับ แล้วก็มันมี ดี แอล ซี เพิ่มเติมคือเขาขายเป็นแพ็กเกจเนาะ ดี แอล ซี ใครอยากเล่นเกมนี้ยาวๆ ชอบเกมนี้จริงๆนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ ด้านขวาตัวนี้เนาะประมาณน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทมั้งครับ แต่ว่าเวอร์ชันฟรีก็เล่นได้นะครับ ถ้าใครแบบอยากจะลองเล่นก่อนอะไรแบบนี้ แล้วที่อย่างมันคือต้องมีคนถามแน่นอนว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับ มีโหมดออนไลน์อยู่แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ตรง Quick Join อ่ะกับ Join Game อ่ะ ตรงนี้เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับสองอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมเห็นกลมๆของผมไหมอ่า แต่ว่าตรง host เกมแบบนี้เราสามารถสร้าง host เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ใส่พาสวง password นะครับ แล้วก็ให้อีกคนนึงจอยนะครับ ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จอยไปในห้องนั่นนะครับ ก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับ เอออย่าลืมเลือกเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นเอเชียด้วยนะครับ ก็คือยังไงล่ะ ให้เลือกเซิร์ฟเดียวกันนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นดีกว่านะ Play แบบโซโล่นะครับอ๋อเกมนี้ก็ตามสไตล์เกมของค่ายเขานะครับ มันจะบังคับตัวละครมันค่อนข้างยากนิดนึงนะ อันนี้บรรยากาศในเกมนะ ถามผมว่าลื่นไหม มือถือผมมาลื่นอยู่แล้ว นี่เอเห็นปะมือถือผมลื่นอยู่แล้ว อ่ากอดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ละ ซูมเข้าซูมออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ มีปุ่มกระโดดครับ นี่ ทิ้งตัวครับ <laughs> ส่งของไม่ทันแล้วทิ้งตัวครับ ป่วยเออไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละโบกไม้โบกมือได้ด้วยนะเออเอาดิ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็มีปรับมุมกล้องนิดหน่อยนะครับ เนี่ยอ่ามีแผนที่นะครับ นี่ก็ทั่วเกาะเลย คือถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีอะครับ แผนที่อื่นๆนะมันจะไม่เปิดนะ คือจริงๆอ่ะเขาต้องการขายอยู่แล้วนะครับ เกมเนี้ยเออเวอร์ชันฟรีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยต้องแบบซื้อมาแนะนำกันนะครับ โอเค โอเค นี่ครับ เอ็น พี ทรี เอ็น พี ทรี โอ้ no touch <laughs> งี้ก็ได้เหรอ คือ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะไปโดนพี่นะ ผมแค่ bye bye เอง โบกมือ นี่ครับ ห้ามโดน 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 โอเค โอเค ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดนก็ห้ามโดน อันนี้จะเป็นตู้ส่งของอัจฉริยะนี่ครับ เมื่อกดปุ๊บ เราจะได้งานมา เนาะ เอามือขวาจับครับ โยกคันโยก อ่า มาแล้ว ตั้งแงอันนี้ผมทำเสียงเองนะ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ เอามือขวาหยิบแล้วก็วิ่งครับ นี่เมื่อผมส่งของนี้ของคุณจะปลอดภัยแน่นอน <laughs> ดูสภาพการวิ่งแล้วก่อน เฮ้ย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  เอาเข้าตู้นี้ไปครับ จับสองมือเนาะ แล้วก็เอาเข้าไปครับ เข้าไปแล้ว นี่ได้เงินมาแล้ว ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีครับ ผมลองเล่นแล้วมันจะไม่สามารถออกนอก map ตรงนี้ได้นะ เออ คือมันล็อกไว้ มันล็อกไว้เลยอะ โอเค อ่า มาคุยกับเขาก่อน อันนี้มีเวลานะครับ เวลาในการแบบ ส่งอะ อ่ะ มือขวาดิ มือขวาดิ อ่ะ คือเราจะทำเวลาในการแบบไอ้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ เวลาเฉยๆนะ แบบถ้าสมมติว่าอยากจะเก็บเวลาจริงๆอะไรแบบนี้นะครับ ในระยะเวลานี้ ทิ้งตัวไปเลย โอเค เร็วกว่าเมื่อกี้เห็นปะคือถ้าเร็วกว่านี้อีกเราก็จะได้ในส่วนของเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะขับรถไปรับของข้างนอกกันดีกว่า กระโดดครับ นี่รถเราเนาะ อ้าว ลงทำไมเนี่ย โอ้ โอเค ไปครับ เปิดประตูหน่อยดิ อ่า แน่นอนจริงๆเลย เฮ้ย มัน control ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปรับของข้างนอกกันนะครับ คุณมั่นใจในความปลอดภัยของคุณได้เลยนะครับ พังแน่นอน <laughs> พังแน่นอน เดี๋ยวไปดูดิ จริงๆ เคยเห็นในเวอร์ชัน พี ซี มีรถกระบะด้วยมั้ง โอเคครับ จอดจอดจอด อ่า มารับของครับผม ตู้เหมือนข้างในไหมเนี่ย มันตู้เดียวกันแหละ เดี๋ยวก่อนจะรับของนี่ครับ แนะนำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกดไม่ถึงอะ เกียดกระโดดขึ้นไป โอเค เอาไอ้ตัวนี้ลงก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาของใส่ได้นะ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ขายปะเนี่ย โอเค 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 เราไม่อยู่กับเขานะ เราจะทำงานของเรานะครับ โอ้โห อันนี้เสกรถออกมาเนาะ อ๋อ เป็นการเรียกรถออกมา พอเรียกรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับของ นะครับ โอเค แล้วทำไมมันเป็นตู้แบบนี้วะ เป็นตู้แบบของ ไอ้ผมก็ตกใจ นี่ครับ อันนี้คือรถกระบะเนาะ รถกระบะที่แบบ อ่า ยอดเยี่ยมนะครับ โอ้โห แหม ดูท่าขึ้นรถของเขาดิ เป็นการขับรถแบบไม่ต้องมองนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปรับพัสดุเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับพัสดุก่อน พัสดุคือไอ้กล่องสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ นู่นอ่ะ เดี๋ยววิ่งให้ว่อนก่อนนะ <laughs> รถคว่ำ โอเค โอ้โห พี่รถมันแรงมากเลยเหรอ นั่นครับอ่าผมเอาแต่รถมาผมลืมเอาพัสดุมาโทษทีครับโทษทีแต่วิ่งไปไกลแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเค จับสองมือครับผมเพื่อของคุณลูกค้าจะได้ปลอดภัย แล้วเราก็กระโดดขึ้นรถเลย นี่ แน่นอนครับผมปลอดภัยแน่นอน ขับแบบนี้ได้ไหม อ่า โอเค เราไปจุดเอาเอาของหล่น โอ้ยท่านผู้ชมครับ ไม่แปลกใจนะ ที่ว่าระบบขนส่งบ้านเราที่ของมาแล้วแบบมันพังเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเราเข้าใจแล้วใช่ไหม <laughs> มันส่งยากเหลือเกิน เอาเอาแล้วก็โดดทำบ้าอะไรเนี่ย โอเคครับ เราต้องขับแบบนิ่มๆใช่ไหมคือมันวิ่งเร็วมากนะ ถามผมลื่นไหมเกมโคตรจะลื่นเลยนะถ้าสเปคมือถือดีๆหน่อยมือถือใครสเปคไม่ดีอะไรแบบนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆขับนะครับ โอ้โหชนทีนี่แบบ ของกระจุยเลย เหมือนรถไอ้ตัวนั้นนะรถยกอ่ะเหมือนจะขับง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราเอาของมาใส่ตรงนี้เนาะ ถึงแล้วนะครับส่งให้คุณลูกค้านะ <laughs> คุณลูกค้ามารับของเนี่ยครับ โอเค ไม่ต้องขอบคุณนะครับบริการเราแบบสุดยอดมากอยู่แล้วนะครับเอาแล้วปิดเราลงไปด้วยเหรอ นี่ ผมก็ตกใจนึกว่าแบบเราแบบโดนเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วนะครับ แหมทำหน้าที่ได้สุดยอดมากนะครับ เอาแล้วไม่ติดรถอะไรวะเฮ้ยแล้วมันติดจริงติดจังด้วยนะ เดี๋ยวไปรับของตรงนู้นนะครับตู้แดงๆไปต่อครับ เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะ โอเคแหมคืออินดี้มากเลยนะพี่ ถอยหลังได้นะครับอ่า โห จอดแบบ สุดโคยมากครับสุดโคยมาก เป็นตู้ระบบอัจฉริยะนี่ครับ ส่งที่ไหนพังที่นั่นนะ <laughs> เอามันเปลี่ยนรถให้ด้วยเหรอ คือ ระบบตรงนี้มันเลือกรถให้ด้วยอ่าเรียกรถคันใหม่ให้ด้วยครับแล้วเราจะเอาไหมเนี่ย เอาของก่อน เออ เอาติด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 เราไปคันใหม่เนาะ เพราะว่าบริษัทรวย เอาเฮ้ย โอเค แหม ผมว่าของไม่ ทิ้งตัว <laughs> ทำงานเหนื่อยแล้วทิ้งตัว เฮ้ยมันต้องมาติดอะไรตอนนี้วะเนี่ย กระโดดมากก็เลยกระโดดแบบ โอ้ยทำไมกล่องนี้มันดูแบบ เออ กระโดดไปขับดิ โอเคครับ จุดส่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยนู่นนะครับ โอ้โห มันจะถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวเอารถยกดีกว่า เอารถยกดีกว่า เฮ้ยมีรถแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ขับได้ไหม โอ้ยนี่รถใหญ่มากเลยท่านผู้ชม นี่ โอ้โห แต่ไม่เอาดีกว่า ผมว่ามัน ดูยุ่งยากไปนะ ดูยุ่งยากไป เราใช้คันนี้ดีกว่า ผมว่ามันดูสโลว์ดี แล้วมันก็ติดเหรอ คือมันจะติดทุกอย่างแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วขับไปข้างหน้า อ่า ทำแบบมืออาชีพเขาทำกันนะครับ <laughs> ของแม่งแหกโค้งอ่ะ มานี่ดิ โอเค แค่แตะนะ เออ แค่แตะเบาๆ เอาแล้วติด ติด ติดอะไรอ่ะ คุณติดอะไร โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวลากนิดนึงครับ มันขยับแรงนี่คือ คือหายเลยอะของหายเลย เอาแล้วผมติดอะไรวะเนี่ย ทิ้งตัว โอ้ยติดบั๊กเหรอครับ เอาแล้ว ออกไม่ได้ ทิ้งตัวแกล้งล้มหายป่ะ เออกว่าจะออกได้ มันจะโว้ย ก็ว่าทำไมของไม่ขยับ เอามันติดบั๊กนี่เอง โอเค ผมว่าน่า น่าจะโอเคแล้วนะ โอเคไหมไม่รู้ครับ ยกขึ้นก่อนครับ อ่า มืออาชีพทำกันแบบนี้ ไปครับ คือรถคันนี้มัน control ง่ายเพราะว่า มันช้า <laughs> แล้วดูแผนที่นะ ที่เราต้องไปส่งของนะครับ นี่ สามารถดูในแผนที่ได้นะ ว่าเราไปส่งตรงไหนอะไรยังไง นี่ครับ เราไม่ต้องมาส่งตรงนี้เลย เนี่ย โห เราต้องวิ่งข้ามถนนอันนู้นนี่นั่น เราต้องเลี้ยวตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องไปข้ามถนนนั่นเอง ไปครับ โอ้โห คือ คือมันช้ามันก็ช้าเกิน ช้าเกิน ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย แต่รถมันค่อนข้างโอเคนะครับ เราจะส่งแบบ slow life นะครับ ก็คือไปแบบช้าๆ แต่ถึงแน่นอนนะครับ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะ <laughs> โอเค คือเราต้องไปเมืองฝั่งตรงข้ามอ่ะ อืม ไปจ้ะ จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ บน พี ซี มีพวก เฮลิคอปเตอร์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ในการส่งของนะ ผมว่าน่าจะต้องซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าตัวเกมเต็มแล้วก็ขาย ดี แอล ซี นะครับ จริงๆตัวเกมทั้งหมดอะถ้าซื้อรวม ดี แอล ซี ด้วยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ อืม อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ใครอยากจะหาเกมเล่นกับเพื่อนสนุกๆเนาะ ก็เกมนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ระดับหนึ่งครับ เดี๋ยว ผมว่าเอาของลงก่อน คุณลูกค้าครับ ของผมว่าของคุณลูกค้าไม่ถึงแล้วแหละ <laughs> รถไหลอ่ะ เดี๋ยว เราต้องไปแบบรถแรงนะ รถแรง รถแรง ไปกับรถแรง รถแดง รถแดง ของคุณลูกค้าแบบ อ่ะ เคลียร์ลงครับ รถคงไม่ไหลนะ โอเคครับ เราเจอรถคันใหม่ มันเป็นอุปสรรคได้ไงเนี่ย มันเป็นอุปสรรคได้ไง มัน ทำไมมันดูแบบ control ยาก control ยาก ทำไมผมขึ้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว มันมีคันโยกอะไรข้างในที่เราสามารถทำให้กระบะมันลงต่ำลงมาได้อีกหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้อ่ะ โอเค ลองจับดูก่อน อันนี้มันติดเครื่องเลย มันออกตัวเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ ช่างหัวสินค้ามันแล้วนะ เราจะขึ้นไปดูนะครับ โอ้โห แม่งรถโคตรแรงเลย ผมว่าส่งไม่ถึงแน่เลยแบบเนี้ย โอ้โห โอเค เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ